ถ้าย้อนกลับไปฟังคุณชาดาไทยเศรษฐ์คุณชาดานี่ไปพูดในงานหนึ่งนะ บอกเลยว่ามันมีขบวนการล้มล้างสถาบัน
ผมกล้าที่จะพูดความจริงแล้วไม่ได้สนใจ
เป็นพวกจักรวรรดินิยม แล้ววันนี้ก็เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ
การที่จะล้มล้างสถาบัน
เดี๋ยวลองย้อนไปฟังคลิปนี้สั้นๆเนี่ย
การล้มล้างสถาบันมีกระบวนการ ผมเรียนด้วยความเคารพว่าผมกล้าที่จะพูดความจริงแล้วไม่ได้สนใจมันมีกระบวนการที่จะล้มล้างสถาบัน การล้มล้างสถาบันนี่ก็คือการทำลายประเทศ
ทางกรรมการอิสระ
ต่างชาติใน ตั้งแต่รุ่นสมัยจักรวรรดินิยมเนี่ยเวลาที่เขาจะไปครอบครองผลประโยชน์ไปครอบครองทรัพยากรของประเทศต่างๆเขาก็จะทำลาย ประมุขหรือผู้นำทางจิตวิญญาณก่อน สิ่งเหล่านี้เกิดไปในประเทศหลายประเทศในโลกนี้แล้ว แล้วก็กำลังเกิดแต่ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในฐานะที่ว่าเป็นภูมิศาสตร์ทางความมั่นคง การต่อสู้ของมหาอำนาจ 2-3 ค่าย ก็เป็นเรื่องที่ประเทศไทยเหลือประเทศไทยที่เดียวครับเพราะเหนือเราเนี่ยเขาเป็นคอมมิวนิสต์หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชานะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่มั่น ในระบอบประชาธิปไตยที่ จักรวรรดินิยมก็พยายามที่จะมาต่อสู้กันในบ้านเราเราก็ต้องรู้เท่าทันนะครับพยายามที่จะไปล้างสมองเด็ก
นี่คือการพูดของคุณชาดาก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็พอเหตุการณ์รัสเซียยูเครนสหรัฐอเมริกา
มันมี มันมี
ก็ยิ่งเห็นชัดเข้าไปใหญ่แล้วมาเรื่องอุยกูร์เนี่ยก็ยิ่งเห็นชัดตอกย้ำไปอีกว่าใครอยู่เบื้องหลังทำเพื่อใครอะไรยังไงก่อนหน้านี้